สวัสดีท่านคณะกรรมการ ผมนายกมล ศรีวัฒนะ วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การพัฒนาและหาประสิทธิภาพชุดการสอนการปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกต วิชางานฝึกฝีมือ ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 สาขาช่างยนต์ คณะช่างอุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา การปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกตคือการถ่ายทอดขนาดรายละเอียดของชิ้นงานที่จะทำการผลิตตามแบบเทคนิค ลงบนผิววัตถุดิบ ที่จะทำการผลิตชิ้นงานเป็นเส้นบางๆ เส้นตรง หรือเส้นโค้งตามแบบเทคนิคที่กำหนดไว้ ขอบเขตตำแหน่งและขนาดตามต้องการ ผู้วิจัยได้สังเกตเห็นพฤติกรรมของนักเรียนในการปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกตผิดไปจากทฤษฎีที่สอน ไม่ตรงเส้น แนว ร่างแบบ ลักษณะท่าทางการปฏิบัติงานร่างแบบ ไม่ถูกต้อง ผิวชิ้นงานร่างแบบไม่สม่ำเสมอ ด้วยเหตุผล ของนักเรียนที่ออกมา มีผลงานที่ไม่ดี ผู้วิจัยจึงได้พัฒนาชุดการสอนการปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานนี้ขึ้น เพื่อแก้ปัญหานักเรียนในการปฏิบัติงานร่างแบบที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดจากสภาพปัญหาและความสนใจดังกล่าวข้างต้น ข้าพเจ้าจึงได้ทำการพัฒนาวิจัยครั้งนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพสืบต่อไป วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อพัฒนาและหาประสิทธิภาพของชุดการเรียนการสอนงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกตที่พัฒนาขึ้น 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ที่พัฒนาบทเรียนเรื่องงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกตระหว่างเรียนและหลังเรียน 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนที่ได้รับจากการเรียนรู้ด้วยชุดการสอน การปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกต กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น ชุดการสอนการปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกต ตัวแปรตาม 1. ประสิทธิภาพของชุดการสอนการปฏิบัติงานร่างแบบ 2. ผลสัมฤทธิ์ทางการปฏิบัติงานร่างแบบ 3. ความพึงพอใจของผู้เรียน ประชากรและกลุ่มเป้าหมาย 1. ประชากรที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้าครั้งนี้ เป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ชั้นปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 2565 นักเรียนสาขาวิชาช่างยนต์ คณะช่างอุตสาหกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี จำนวน 3 ห้องเรียน 126 คน 2. กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการศึกษาในครั้งนี้ ได้แก่นักเรียนสาขาช่างยนต์คณะช่างอุตสาหกรรม ปีการศึกษา 65 จำนวน 23 คน ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกจ 150 โดยการเลือกแบบเจาะจง ขั้นตอนการดำเนินการ ภาพดำเนินการกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ชุดการสอนการปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกจ วิธีดำเนินการวิจัย 1. ทดสอบด้วยชุดการเรียนการสอนการปฏิบัติงานร่างแบบกับกลุ่มเป้าหมาย 2. ดำเนินการโดยการใช้ชุดการสอนงานร่างแบบระหว่างเรียนกับผู้เรียนโดยการใช้แบบทดสอบย่อย แล้วก็ทำแบบทดสอบแบบคำถาม เมื่อผ่านแล้วก็ลงมือปฏิบัติโดยการใช้ชุดการสอนงานร่างแบบ 3. เมื่อสิ้นสุดการเรียนการสอนแล้ว จากกลุ่มเป้าหมายก็ให้ทำการ ทำแบบทดสอบหลังเรียน post-test เพื่อดูพัฒนาของผู้เรียนหนึ่งครั้ง 4. เมื่อสิ้นสุดการเรียนการสอนแล้วก็ทำการประเมินความพึงพอใจโดยการ ที่ได้ใช้ชุดการสอนการปฏิบัติงานร่างแบบ ผลการวิเคราะห์และตารางที่สำคัญ ตารางที่ 1 แสดงค่าการประเมินชุดการสอนการพัฒนา ในการร่างแบบโดยให้ผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้ตรวจนะครับ ผลสรุปว่า ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.40 ค่า SD อยู่ที่ 0.59 ความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญอยู่ในระดับดีทั้งในด้านเนื้อหาและด้านนวัตกรรม ตารางที่ 2 แสดงผลการวิเคราะห์ค่าประสิทธิภาพของการพัฒนาชุดการสอนการปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกจ พบว่าประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์ E1 เท่ากับ 80.22 E2 เท่ากับ 91.96 ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ตารางที่ 4 แสดงผลการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนระหว่างเรียนและหลังเรียน เมื่อเปรียบเทียบแล้วมีค่าความต่างอยู่ที่ 2.35 คะแนน ดังนั้นการทดสอบสถิติ T พบว่าค่าเฉลี่ยระหว่างเรียนและหลังเรียนสูงกว่าโดยมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 แสดงว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของชุดการสอน มีประสิทธิภาพ ตารางที่ 5 แสดงผลการวิเคราะห์ความคิดเห็นความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะการปฏิบัติงานร่างแบบ ด้วยชุดการสอนการปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกจทั้งหมด 13 ข้อ พบว่ามีค่าเฉลี่ยรวม เท่ากับ 4.58 และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน เท่ากับ 0.60 หมายความว่าความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อชุดการสอน อยู่ในระดับมากที่สุด สรุปผลและอภิปรายผล 1. ได้ชุดการสอนที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น สามารถช่วยเพิ่มทักษะงานร่างแบบของนักเรียนได้ถูกต้องและเที่ยงตรง 2. ประสิทธิภาพการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ 3. ผลสัมฤทธิ์การเรียนของนักเรียน พบว่าสถิติค่า T ค่าเฉลี่ยระหว่างเรียนและหลังเรียน สูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ .05 แสดงว่าผลทักษะทางการเรียนปฏิบัติงานร่างแบบของนักเรียนมีประสิทธิภาพ 4. ความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการพัฒนาและหาประสิทธิภาพชุดการสอนการปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกตพบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ทุกคน ผลทักษะการปฏิบัติงานการเรียนสูงขึ้น ทักษะการปฏิบัติงานร่างแบบชิ้นงานด้วยเวอร์เนียร์ไฮเกต ดีขึ้น บรรยากาศการเรียนดีขึ้น ช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา ช่วยสร้างความสามัคคี รู้จักแก้ปัญหาร่วมกัน ข้อเสนอแนะเพื่อการนำผลการวิจัยไปใช้ 1. ควรมีการสอบ ประเมินสมรรถนะและสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนก่อนเพื่อให้ทราบถึงกลุ่มผู้เรียนในการจับคู่และ ระบบการเรียนการสอนซึ่งทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดียิ่งขึ้น 2. ควรมีการให้ความรู้กับผู้เรียนในกลวิธีการเรียนรู้ในบทบาทของผู้เรียน ผู้สอนอย่าง เข้าใจ 3. ควรมีการจัดบอร์ดติดป้ายประกาศความตั้งใจเพื่อแรงเสริมให้กับผู้เรียน ข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยในครั้งต่อไป 1. ควรส่งเสริมการสอนในการเรียนในรายวิชาอื่นๆทั่วๆไป 2. ควรศึกษาการเรียนรู้โดยการใช้เทคนิคการสอนในรูปแบบอื่น 3. ควรศึกษาปัจจัย ที่ส่งผลต่อทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนในระดับชั้นอื่นๆ ขอบคุณครับ